แจ็กแปปโฮทำงามหน้าที่ญี่ปุ่นเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับ อินฟูชื่อดังนะอินฟูนักแสดงชื่อดังแจ็กแปปโฮนะครับได้ทำการเต้นเหมือนรูปที่ผมขึ้นให้ดูนะครับไปเต้นบนหลังคารถทุกคนแล้วไปเต้นหน้ารอสันที่ภูเขาไฟฟูจิใครเคยไปญี่ปุ่นน่าจะรู้นะครับว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนที่ไปฟูจิเนี่ยต้องไปถ่ายรูปตรงนั้นเพราะว่าหน้ารอสันตรงนั้นเนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศด้านหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิที่ดังที่สุดในประเทศญี่ปุ่นใครไปญี่ปุ่นน่าจะต้องไปที่นี่มาแล้วนะครับแล้วก็บรรยากาศในการเต้นบนหลังคารถเนี่ยคือ ชาวต่างชาติที่ไปท่องเที่ยวต่างๆและคนญี่ปุ่นเองก็แบบยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายก็ไม่รู้ว่าถ่ายขึ้นมาด้วยความชื่นชอบหรือด้วยความแบบว่าทำอะไรไม่ให้เกียรติสถานที่ซึ่งที่เป็นดราม่าขึ้นมาตรงนี้ก็เพราะว่าชาวญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบความสงบและมีระเบียบแบบแผนอยู่แล้วใช่ไหมครับอาการอะไรแบบนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นในประเทศญี่ปุ่นเลยก็เลยมีการเอามาเผยแพร่คลิป แล้วมันก็เป็นดราม่าเลยว่าทำไมอินฟูคนนี้ไม่มีมารยาทเอาง่ายๆนะสร้างความเสื่อมเสียให้ประเทศไทยอีกแล้วซึ่งแจ็กแปปโฮเนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องการทำคอนเทนต์ถ้าหลายคนในโลกโซเชียลก็ใช้คำว่าคอนเทนต์ขยะ นะครับทำอะไรที่เป็นมีมเพื่อเพื่อแสงจะได้ส่องมาที่ตัวเองแล้วก็ออกมาขอโทษเอ่อขอพูดตามตรงนะพี่แจ็คนะครับก็เห็นแบบมีมแบบเนี้ยทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศที่พี่แจ็กแปปโฮทำมาเนี่ยมันมีเยอะมากแล้วนะครับภาพที่เห็นเนี่ย ภรรยาและลูกก็อยู่ตรงนั้นด้วยที่ภรรยาออกมาโพสต์ชี้แจงด้วยนะครับว่าเอ่ออย่ามาดราม่าใส่เขาและลูกเพราะว่าในเหตุการณ์นั้นถึงเขาจะยิ้มก็ตามแต่เขายิ้มแย่ๆว่าไม่รู้จะทำอะไรเพราะอะไรเพราะว่าเขาห้ามแล้วห้ามแล้วว่าอย่าทำแต่แจ็คก็ไม่ฟังนะครับไม่ฟังก็ยังทำต่อไปก็เลยวานชาวโซเชียลทุกท่านนะอย่าไปดราม่าใส่ลูกเขาลูกเขาไม่เกี่ยวอะไรภรรยาเขาก็ไม่เกี่ยวอะไรยิ่งเด็กเนี่ยไม่ควรไปแตะต้องเลยนะครับซึ่ง คนที่ต้องรับชะตากรรมเองก็คือคุณแจ็กแปปโฮนะครับที่ทำแบบนั้นลงไปแล้วเขาออกมาโพสต์นะว่าที่เขาไม่ลบคลิปอะเพราะว่าเขาอยากยอมรับ การกระทำของตัวเองเออถ้าลบไปเนี่ยมันคือเหมือนกับหนีปัญหาแต่ว่า <laughs> มันก็ไม่หนีปัญหาจริงอะทำเสร็จแล้วก็มาขอโทษแต่มันทำแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกในกรณีแบบนี้เยอะมากเลยมันเข้าใจเป็นคอนเทนต์ที่ทำให้แบบเฮ้ยดูสนุกสนานดูเป็นที่น่าสนใจ มันมีคนทำคอนเทนต์อะไรประมาณนี้ก็พอสมควรแหละครับแต่ว่า อ่าถ้าเด่นๆเลยก็คงเป็นพี่แจ็กแปปโฮใช่ไหมที่ทำออกมาในในสิ่งที่ ล้นตัวตนไปหน่อยหรือเปล่า หรือว่าตัวตนเขาเป็นอย่างนั้น ไม่นะ เห็นเวลาไปงานต่างๆนานาเขาก็เป็นคนมีสัมมาคารวะมีมารยาทพอสมควร นะครับ แต่ว่าการยิงคอนเทนต์แบบนี้มันทำให้เขาสร้างชื่อขึ้นมาเติบโตเป็นอินฟูที่ผู้ติดตามเยอะมากขนาดนี้ แต่ว่ามันก็เสี่ยงเนาะ เสี่ยงทัวร์ลง แต่เขาเขาเป็นคนไม่กลัวทัวร์ลงอยู่แล้วครับ เพราะทัวร์ก็คือชื่อเสียงที่เขาได้มางานบางทีก็ชอบความแบบเป็นมีม ไม่ว่าจะด้านดีหรือด้านเสียงานก็จะเข้าเขาเข้ามา เสร็จแล้วก็ออกมาขอโทษ คนไทยก็ให้อภัยง่ายเหมือนเดิม แต่ว่าญี่ปุ่นเขาจะให้อภัยหรือเปล่า ใช่ไหม ญี่ปุ่นเองคือเขาจะแอนตี้คนไทยหรือเปล่า เพราะว่าไปเนี่ยไปสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีให้เขา เออ ญี่ปุ่นเองก็เป็นประเทศแบบ อนุรักษ์นิยมอยู่แล้วว่า ประเทศเขาเป็นคนที่มีมารยาทมีระเบียบแบบแผน แล้วไปทำอะไรแบบนี้เนี่ย ไม่รู้จะเป็นชื่อเสียงด้านลบ แล้วจะแอนตี้คนไทยเวลาไปเที่ยวหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวในญี่ปุ่นก็เยอะมาก แล้วพอเข้าไปเนี่ยสร้างความวุ่นวายให้สถานที่ท่องเที่ยวของเขาอ่ะเยอะเลย เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็มีผู้คนที่พักอาศัยอยู่ที่นั่น เหมือนเราครับ เวลาใครมาเที่ยวประเทศเราก็อยากจะให้ให้เกียรติประเทศเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดต่างชาติมาทำ โจ่งแจ้งอนาจารอะไรที่แบบในพื้นที่ของเราเราก็ไม่ชอบ หรือว่าไปทำเสียงดังรบกวนประชาชนของเราหรือตัวเราเอง เราก็ไม่ชอบเหมือนกัน ก็เลยเป็นประเด็นดราม่าอย่างนี้ ไม่พอแค่นั้นนะครับ คุณพลอยที่เป็นอินฟูด้านการท่องเที่ยวเหมือนกันก็ ก็ออกมาเตือนครับว่าการกระทำแบบนี้เนี่ย มันควรมี limit ที่พอเหมาะมากกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่ามันจะส่งผลต่อเพื่อนๆคนอื่น ชาวไทยคนอื่นที่สมมติว่าถ้าไปเที่ยวญี่ปุ่น ที่ไม่ใช่คุณแจ็คแปปโฮนะครับ เขาก็จะมองภาพคนไทยเนี่ยมารยาทไม่ดี กิริยาไม่ดีไม่มีมารยาท มันโดนโดนรวมไปด้วยนะ ใช่ไหม แล้วถ้าอนาคตคือคนไทยแทนที่จะโดนต้อนรับอย่างดี กลับกลายเป็นติดภาพลักษณ์ที่แจ็คแปปโฮไปทำแบบนี้ ทำให้เขาแอนตี้คนไทย มันก็เลย มาแสดงความคิดเห็นแบบสองมุมยังไงอ่ะเขาอีกมุมนึง ก็อาจจะคิดว่าเขาอาจจะเป็น entertainer เออเป็น influ ด้านนี้ก็เลยไปทำแบบนี้ มันก็มองได้ แต่ความมี limit มันก็อาจจะต้องดูที่สถานที่ด้วย ถ้าเป็นสถานที่ปิดที่เป็นประเทศไทยหรือว่าประเทศญี่ปุ่นก็ตาม แต่เป็นสถานที่ปิดที่ไปเต้นโชว์หรือว่าทำสนุกแบบเกินเลยได้มากกว่านี้ มันก็อาจจะเหมาะสมกว่านี้หรือเปล่านะชาวโซเชียลเองก็กระหน่ำ ด่าแจ็คแปปโฮกันเยอะมากเหมือนกัน แต่ว่าแฟนคลับแจ็คแปปโฮบางส่วน ก็อาจจะมาปกป้องว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรไปคิดอะไรมากมายก็ก็มีครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วเนาะไม่ว่ากระทรวงวัฒนธรรมของไทยเองก็ออกมาพูดนะอินฟูต่างๆที่ รู้จักแจ็คแปปโฮเองก็ออกมาพูดเยอะแยะมากมาย ก็นานาจิตตังครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือส่งผลต่อภาพลักษณ์ การเป็นคนไทยแน่นอน ไม่ว่าฝรั่งญี่ปุ่น หรือว่าใครที่เห็นไปเที่ยวฟูจิตรงนั้นแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย แล้วมันต้องเผยแพร่ไปกี่ประเทศอ่ะ ใช่ไหม ก็ฝากพี่แจ็คแปปโฮไปพิจารณาด้วยนะครับว่า ยังจะเป็นคอนเทนต์แบบนี้ในสถานที่แบบนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าสนุกได้เหมือนเดิมบ้าบอได้เหมือนเดิมแต่ว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะสมมากกว่านี้ นะครับใครคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องยังไงนะครับชอบหรือไม่ชอบพี่แจ็คยังไงก็ เอ่อคอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยอย่าไปแตะต้องลูกเมียเขานะครับลูกเขายังเด็กไม่ไม่เกี่ยวข้องอะไรเขาไปเปลี่ยนเพื่อนอยู่เลย ไปห้ามแล้วเขาไม่ฟังเขาบอกอย่างเงี้ยนะ ก็ แสดงความคิดเห็นได้ครับแต่อย่าแรงเนาะเป็นเป็นห่วงเด็กไม่ใช่อะไรแต่ว่าของคุณแจ็คเนี่ยน่าจะใส่ได้เต็มเพราะว่าเขาน่าจะชินละ อ่ะยังไงก็ รอดูกันต่อไปครับว่าสถานทูตไทยหรือว่าญี่ปุ่นเขาจะ ลงโทษหรือตักเตือนยังไงกับคุณแจ็คแปปโฮบ้างอะไรกันนะครับใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันได้นะอ่ะใครชอบคอนเทนต์แบบสองมุมแบบของ เอ็ม ตัวแทนหมู่บ้านก็ฝากติดตามช่อง เอ็ม พี เอ็ม ตัวแทนหมู่บ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ